สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะผมมีข้อความจากเพื่อนสมาชิกในกลุ่ม Facebook นะคะ ในกลุ่ม Facebook เขาโพสต์เอาไว้หลายวันแล้วล่ะ แต่ว่ามีอยู่หน้าเดียวไงตอนแรกอะ่ะผมก็รอให้เพื่อนเนี่ย เจ้าของที่เขามาโพสต์เนี่ยนะ อ่านให้จบก่อน เพราะคิดว่าน่าจะมีข้อความต่อแล้วก็มีจริงๆนะคะ แล้วเขาก็อ่านมาเรียบร้อยแล้ววันนี้ ก็ถึงคราวที่โอจะอ่านตามเขาบ้างนะคะ เจ้าของข้อความผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเจ้าของหนังสือเขาเขาน่าจะมีหนังสือแล้วมั้งนะ ก็คือของ Tiny McKinley นะคะ เขาก็มีช่องของเขาเหมือนกันนะ ถ้าสนใจนะคะ ก็แวะเวียนไปดูช่องเขาได้นะคะ ช่องเขาก็ชื่อว่าช่องน่าจะ Tiny เหมือนกันแหละ <laughs> ผมจำชื่อช่องเขาไม่ได้ แต่ว่าก็มีเซฟเขาไว้เหมือนกันนะ มาเริ่มอ่านกันเลยนะคะว่าจะอ่านไปก่อนรอบหนึ่งนะ แล้วก็มาสรุปให้ฟัง ซึ่ง <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะสรุปถูกผิดได้ไหมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าไม่ได้หาคำศัพท์นะคะ Don't sweat the small stuff เอาที่รู้คำศัพท์ก่อนนะ sweat เนี่ยก็คือเหงื่อ เหงื่อออกนะคะ stuff ก็คือสิ่งของอะไรก็แล้วแต่ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะพูดถึงอะไร เนื้อเรื่องเขาจะพูดถึงอะไรยังไม่รู้นะ small ก็คือ แค่เรื่องเล็กๆเองอะอย่าไปเหงื่อออก <laughs> เรื่องเล็กๆอย่าไปเหงื่อออกมายังไง เพราะเดาว่าอย่าเป็นกระต่ายตื่นตูม อย่าไปมีความกังวลกับสิ่งเล็กๆ คิดว่านะ อันนี้คือที่เดานะคะอะขออ่านรวดเดียวก่อนนะคะ Often we allow ourselves to get all worked up about things that upon closer examination aren't really that big a deal. We focus on little problems and concerns and blow them away. <laughs> ไม่มีอ่านนะ Blow them way out of proportion. A stranger, for example, might cut in front of us in traffic. <laughs> ไม่มีเสียง s อีก traffic นะ Rather than let it go and go on with our day, we convince ourselves that we are justified in our anger. We play out an imaginary confrontation in our mind. Many of us might even tell someone else about the incident later on rather than simply let it go. Why not instead simply allow the driver to have his accident somewhere else? Try to have compassion for the person and remember how painful it is. ไม่ใช่ it is it is นะ How painful it is to be in such an enormous hurry. This way, we can maintain our own sense of well-being and avoid taking other person. <laughs> พวกกำลังคิดว่าจะเป็น people หรือ person เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ And avoid taking other people's problems personally. There are many similar small stuff examples that occur every day in our lives. Whether we had to wait in line, listen to unfair criticism, or do the lion's share of the work, it pays enormous endeavor <laughs> ไม่ใช่ individual นะคะ dividends if we learn not to worry about little things. So many people spend so much of their life energy sweating the small stuff that they completely lose touch with the magic and beauty of life. When you commit to working toward this goal, you will find that you will have far more energy to be kinder and gentler. <laughs> Gentler นะ คำนี้ก่อนคำว่า lose เนี่ย L O S E เนี่ยผมพยายามที่จะจดจำว่ามันอ่านว่า lose นะคะ เพราะว่าโบทจำไม่ได้สักทีว่าจำเป็น loss ทุกทีเลยนะ จำว่า lose นะคะ lose น่าจะถูก สรุปนะคะโบทไม่ชี้ถึงรายละเอียดที่เขายกตัวอย่างนะ สรุปก็คือเป็นเหมือนอย่างที่โบทเดานั่นแหละ คืออย่าไปทำให้เรื่องเล็กมันเป็นเรื่องใหญ่นั่นเองนะคะ คือผู้คนเราเนี่ยหลากหลายคนนะ เป็น เป็นกันเยอะ คือแค่เรื่องประจิ๋วหนึ่งก็ทำให้มันเป็นเรื่องมีสาระสำคัญไปกังวลไปเอามาเป็นประเด็นเยอะแยะนะ เขาก็มียกตัวอย่าง เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเขามียกตัวอย่างอะไร แต่ว่าผมจำตัวอย่างเขาไม่ได้หรอก เรายกตัวอย่างว่าเขาพูดถึงการขับรถแล้วรถติด หรือการที่มีคนมาขับรถตัดหน้า แล้วก็อารมณ์เสียอย่างเงี้ย แทนที่เราจะปล่อยปล่อยไปอย่างโป้เนี่ยเป็นคนที่ไม่อารมณ์เสียนะ ถ้าใครมาตัดหน้ามาขับรถฉวัดเฉวียนหรือมาแซงแบบไม่มีมารยาทก็เออเขาคงรีบอ่ะโป๊ก็จะคิดแบบนี้นะ คือโป๊ไม่ไม่สนใจเรื่องพวกนี้เนี่ยที่เขาบอกว่าเออมันแค่เรื่องขี้ปะติ๋วอะเอามาเป็นอารมณ์ทำไมนั่นเองนะคะ แล้วเขาก็มียกตัวอย่างอะไรอีกอ่ะเขาก็มีในเรื่องของการที่คนรีบเร่งอ่ะคนรีบเร่ง แล้วก็ทำอะไรล่ะ อยู่ในเข้าแถวการเข้าแถวนะ แล้วก็ได้ยินคนซุบซิบนินทา ก็เป็นไปได้นะ แล้วเราก็เอามาคิดไง เอามาคิดว่า โอ้ยทำไมจะต้องมาซุบซิบฉันเรื่อง คือเขาก็ซุบซิบเราไม่ต้องสนใจก็ได้ไง ทำนองนี้แหละนะ อันนี้ก็คือสรุปสรุปที่เขาพูดถึงนะคะ เราไม่ต้องมารู้คำศัพท์อะไรที่เราไม่รู้ก็ได้ เอาแค่เนื้อหาว่าเขาจะบอกอะไรเรานะคะ เพราะว่ามันมีคำศัพท์หลายๆคำ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ แต่ถ้าคุณอยากจะรู้นะ คุณก็ไปหาความหมายเอานะคะ ทีนี้เราอย่าลืมนะว่าเราต้องหัดอ่านออกเสียงพูดออกมาให้ดังๆ เราจะได้พูดกันได้นะ เพราะหลายๆคนเนี่ยไม่ขยันอ่าน ไม่ขยันให้มีเสียงออกมา แต่อยากที่จะพูดได้ อ่านในใจเนี่ย หลายๆคนอ่านในใจได้ แต่พอออกเสียงแล้วคุณออกเสียงไม่ได้นะ จะบอกให้ เพราะว่าโบ๊ทมีนักเรียนคนหนึ่งนะ ที่เคยมาเรียนนะ เขาบอกว่าเขาอ่านในใจได้ เขาคิดว่าเขาอ่านเก่ง แต่พอมาฝึกพูดเขาพูดไม่ได้นะ เพราะว่าการฝึกออกเสียงเนี่ย อย่าง ที เอช ต้องแลบลิ้นนะคะ มีลิ้นต้น มีแลบลิ้นต้นคำ มีแลบลิ้นท้ายคำยังไงไม่เหมือนกันนะ ประมาณนี้แหละนะ เอาล่ะวันนี้โบ๊ทก็ขอไปเท่านี้นะคะ วันนี้โบ๊ทมาไม่ค่อยกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยสักเท่าไหร่ เพราะว่าวันนี้โบ๊ททำงานตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเลย หอบหิ้วข้าวของไปห้องทำความสะอาด เมื่อยเลยอะ่ะ เพราะปกติแล้วเนี่ยโบ๊ททำเต็มที่ก็ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะ แต่ถ้าทำแบบ ห้า ชั่วโมง ก็เริ่มล้าแล้ว แต่วันนี้เนี่ยทำแปดชั่วโมงนะทุกคน งกงก <laughs> ถ้าใครอยากรู้ว่าทำอะไรแวะไปดูที่ช่องโอ๊ตค่ะนะทุกคน มันมีวิดีโอทำความสะอาดห้อง Airbnb ให้ดูนะคะ ไปละ บ๊ายบาย Have a nice day guys bye.